เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีนะผมก็โยผมจะเคยปอใช่ไหมผมก็ไม่จะทำอะไรวันนี้เรามาทำคลิป สอนเอาตัว Among Us แบบนี้เลยนะมาเดินหรือว่าตกแต่งตรงบนโทรศัพท์เราได้นะครับผมก็ก็ควรจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยนะครับ
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire of sound.
ก็แอปที่ใช้ก็มีแค่สองแอปคือแอป อี เอส File Explorer นะครับผมก็ต้องโหลดมาจาก Google นะ แล้วก็อันที่สองก็คือ shimeji กันนั่นเองนะ ก็ ไอ shimeji เนี่ยนะท่านผู้ชม มันต้อง ไปโหลดในเอ่อ Play Store ได้นะ โอเค เริ่มแรกท่านผู้ชมกดลิงก์ใต้คลิปผมมานะ แล้วก็กดตรงแล้วก็กดเข้ามาใน อี เอส File Explorer นะครับผม แล้วก็รอไปนะครับ อ่ะ แล้วท่านผู้ชมก็ไปตามหาที่ท่านผู้ชมอะโหลดไว้ตรงไหนเอ้ยโหลดไว้ที่ไหน คือผมโหลดเอาไว้ที่ Google Chrome ผมแนะนำให้กดโหลดไว้ที่ Google นะ Google Chrome นะครับผม ใครที่โหลด Google Chrome ก็กดตรงตรงนี้แล้วผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วผมนี่ตรงนี้เลยกดคำว่าดาวน์โหลด โอเค แล้วก็หาคำว่า shimeji ก็คืออันนี้เลย นี่ครับผม แล้วก็กดไอจุดสามจุดเอาเฮ้ย Among Us บัง <laughs> ก็จะกดจุดสามจุดตรงนี้นะผม อ่ะ แล้วกดตรงคำนี้นะผม แตกไฟล์ไปที่ พอแตะพอเป็นอย่างนั้นผู้ชมนะผมกดให้ดู อ่ะ แล้วก็ให้ชมกดคำว่าตกลงเลยนะ พอกดตกลงเสร็จปุ๊บก็จะได้อันนี้มาใช่ไหมท่านผู้ชม อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ให้ชมกดค้าง คัดลอกตรงนี้เลยนี่ คัดลอก แล้วก็เอาออกมานอกนี้ผม เอ้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า กดคัดลอก กดคัดลอกกันนะผม แล้วก็ให้ชม อ่ะเฮ้ย เข้ามาในไหนเนี่ย พอลอกเสร็จก็ให้ผู้ชมกดตรงนี้เลย วาง แล้วก็จะได้มา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคือนี่อยู่ตรงนี้อ่ะโอเค เราเข้าไปในแอป shimeji กันเลยนะ กดเข้าไป ปึ๊บไม่ไหนนะผมขอลบก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะ โอเค อ่ะท่านผู้ชมนะผมทำการกดตรงนี้รูปบวกปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้เลยครับผม import แล้วก็กดเอ่อไปไหนนะผู้ชม กดตรงนี้ import อีกครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ตั้งชื่อผมเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า Among Us Yellow แล้วกัน อ่ะเฮ้ย โอเคกด create โอเค แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมไปหาคำว่าดาวน์โหลด กันนั่นเองนะครับ แล้วนะครับผมหาก่อน นี่ ดาวน์โหลด โอเค กดไปปึ๊บ แล้วก็ท่านผู้ชมหาคำเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมแตกไฟล์ก็คือ Among Us Yellow กดไปปึ๊บ แล้วก็ท่านผู้ชมกดติ๊กถูกตรงนี้เลย นี่ก็จะได้มาแล้วผมก็ท่านผู้ชมกดไปครับผมแล้วกดคำว่า play นี่เอากี่ตัวได้ผมเดี๋ยวเอามาให้ดูเลยเอามากี่ตัวได้ผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ใครชอบเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้นะผมเยอะมากๆดู มากี่ตัวก็ได้โอ้โหตัวนี้ก็เยอะเกิน <laughs> โอ้โหผมขอเอาสักประมาณแค่สามตัวพอแล้วกัน โอเคก็เอาไว้ตกแต่งกันได้นะผมก็สวยๆนะเห็นปะ กดออกมาคือออกได้เลยครับผมเนี่ยสวยๆเออเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการสมมติถ้าท่านผู้ชมอยากเอาออกใช่ไหมกดตรงนี้นะครับผม close all ก็คือเอาออกนะผมก็ได้ดู กด เอาเฮ้ยเป็นยังไงอันวะกดปุ๊บกดคำว่า yes เนี่ยผมก็จะหายแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโย่